รายการ New World โดยทนง ขันทองและวัชรา จรูญสันติกุล สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งความสุข สนับสนุนโดยการท่าเรือแห่งประเทศไทย
ยกระดับมาตรฐานสู่สากล ด้วยการบริหารจัดการที่ทันสมัย การท่าเรือแห่งประเทศไทย พร้อมให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพ และมุ่งมั่นสร้างสรรค์สิ่งใหม่ รองรับการขยายตัวทางธุรกิจ ส่งเสริมระบบโลจิสติกส์ของประเทศ และภูมิภาคอาเซียน เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจไทยให้ก้าวไกลอย่างมั่นคง การท่าเรือแห่งประเทศไทย ศูนย์กลางการขนส่งทางน้ำและโลจิสติกส์เชื่อมโยงเศรษฐกิจไทยสู่อาเซียน
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใหม่ New World กับผมทนง ขันทองและคุณวัชรา จรูญสันติกุลครับพบกันทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์ เวลา 19:30 น.ถึงเวลา 20 น.ทางมิติข่าว 90.5 สวัสดีครับคุณวัชรา
สวัสดีค่ะ
ควันหลงนะครับจากการก่อการร้ายนะครับบรัสเซลส์ในวันนะครับใน วันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีประเด็นที่น่าสนใจที่ตามมาที่วันนี้เราจะพูดคุยกันนะครับก็คือว่า มันเปิดโอกาสให้ อังกฤษนะครับมีข้ออ้างหรือเปล่าโดยเฉพาะยิ่งคนอังกฤษนะ
ค่ะ
ที่จะ ไป ลงคะแนนประชามติโหวตว่าจะสมควรอยู่ใน สหภาพยุโรปอีกต่อไปหรือเปล่านะครับวันที่ 23 มิถุนายนนี้จะเป็นวันตัดสินจะเป็นวันสำคัญเลยทีเดียวนะครับที่
ค่ะ
คนอังกฤษนะครับจะโหวตในประชามติอันนี้นะครับถ้าโหวต yes ก็คงจะไม่มีปัญหานะจะคงอังกฤษจะอยู่ในสหภาพยุโรปต่อไปถ้าโหวต no ก็จะออกโอ้ เรื่องมันก็คงจะต้อง วุ่นวายค่อนข้างที่จะมากนะครับแต่ว่านะครับ เรื่องการก่อการร้ายใน กรุงบรัสเซลส์ครั้งนี้เนี่ยพูดง่ายๆว่าทำให้คนยุโรปตอนนี้ขวัญผวาไปหมดเลยคุณวัชรา
ใช่ค่ะ
ผมมีคนรู้จักนะเขามีพี่สาวอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยโทรศัพท์มาคุยเขาบอกว่า
ค่ะ
คนยุโรปตอนนี้เนี่ยอยู่ในอาการหวาดวิตกอยู่ตลอดเวลาเลยถึงความ มั่นคงความปลอดภัยนะครับในทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินนะครับไม่รู้ว่าออกไปข้างนอกเนี่ยจะเจอตูมตามเมื่อไหร่นะครับใช้ ระบบ ขนส่งมวลชนนี่ปลอดภัยเหมือนเดิมอีกหรือเปล่านะครับจะขึ้นรถบัสจะขึ้น รถไฟฟ้าอะไรทีเนี่ยรู้สึกตื่นกลัวนะครับ
ค่ะ
เขาใช้ศัพท์คำว่า รู้สึกว่า at war นะอยู่ในภาวะสงครามนะ
อืม
ซึ่งก็เหมือนกับความรู้สึก ของผู้นำยุโรปเลยนะฮะต่างออกมาพูดเสียงเดียวกันนะฮะบอกว่า we are at war ก็คือเรากำลังอยู่ในภาวะสงครามอยู่ภาวะสงครามอันเกิดจากการ ก่อการร้ายนะครับในวันที่22ที่ผ่านมาซึ่งเป็นการก่อการร้ายที่ต่อเนื่องนะคุณวัชรา
ค่ะ
จาก เหตุการณ์ศุกร์13ที่กรุงปารีสนะครับเมื่อ เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาตลอดเพราะว่า ประเทศเบลเยียมนะครับหรือว่าบรัสเซลส์เนี่ยเป็นเป้ามาตลอดนะครับแล้วก็กลุ่มผู้ก่อการร้าย ที่ไปก่อเหตุนะครับ แล้วก็อ้างว่านะครับว่าลิงก์นะครับหรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับ ISIS นะครับ ที่ซีเรียหรือว่าที่อิรักเนี่ย แต่ว่ามีฐานปฏิบัติการอยู่ในบรัสเซลส์นะครับโดยเป็นคนเบลเยียมนั่นแหละแต่ว่าเชื้อสายนะครับเป็น ชาว ตะวันออกกลางนะครับเชื้อสายตะวันออกกลางนะครับเป็นมุสลิมนะครับแต่ว่า เป็นคนที่อยู่ ข้างในนะครับเพราะฉะนั้นเองเวลาปฏิบัติการเนี่ย ทำให้ยากนะครับที่จะ สกัดนะครับ ประเด็นก็คือว่าถ้าหากว่าอังกฤษเนี่ยเห็นท่าไม่ดีว่า ยุโรปจะลงเหวหรือเปล่าเนี่ยแล้วเกิดโหวตออกเนี่ย คุณวัชรา
ค่ะ
นึกภาพไม่ออกเหมือนกันนะฮะว่าค่าเงินยูโรจะเป็นอย่างไรหรือว่าฝรั่งเศสหรือว่าเยอรมันประเทศอื่นๆเนี่ยจะมีท่าทีอย่างไรเหมือนกับว่า พอยุโรปลำบาก อังกฤษเนี่ยจะถีบเรือส่งหรือเปล่าครับคุณวัชรา
เรียกว่ากระโดดหนีกัน ซึ่งหน้าเลย ตอนนี้เห็นเขาบอกอย่างนี้คุณทนงก็บอกว่าตอนนี้ในกรุงบรัสเซลส์เนี่ยนะคะในกรุงบรัสเซลส์เนี่ยเห็นบอกว่าเงียบมากเลยคนไม่กล้าออกจากบ้านแล้วก็ อาจจะเป็นเพราะว่ากลัว จะเกิดเหตุก่อการร้ายเกิดขึ้น ตามมาอีกหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆแล้วก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเบลเยียมเองเนี่ยไม่มีใครคาดคิดเลยนะคุณทนงว่าจะเกิดเหตุก่อการร้ายรุนแรงทั้งที่เป็นแค่ประเทศเล็กๆแต่ว่าบังเอิญเป็นที่ตั้งสำนักงานใหญ่ของสหภาพยุโรปแล้วก็ที่ทำการของนาโต้ด้วย ทีนี้ เมื่อเช้ามีรายงานข่าวอย่างนี้คุณทนงก็บอกว่า ตอนนี้เหตุการณ์ก่อการร้ายที่เกิดขึ้นเนี่ยคง ยากที่จะแยกออกจาก กรณีสงครามที่เกิดขึ้นในอิรักแล้วก็ซีเรียก็บอกว่ามันมีการส่ง เรียกว่านักรบกลุ่มพวกหัวรุนแรงเนี่ยของไอซิสเนี่ยเข้าไปอยู่ในยุโรปเนี่ยถึง 400 คน
อืม
ซึ่งอันนี้ไม่มีการยืนยันที่ชัดเจน แต่ว่า AP เนี่ยอ้างเป็นแหล่งข่าวระดับสูงบอกว่าอย่างนั้น
อืม
ทีนี้เขาบอกว่าเนี่ยเมื่อส่งเข้าไปเนี่ยเหตุการณ์คนเหล่านี้ก็คือจะไปก่อสงครามในยุโรปอย่างที่คุณทนงพูดหรือเปล่าเนี่ย ทาง AP เสนอในทำนองคล้ายๆแบบนั้นว่าจะเกิดยุโรปในเกิดสงครามในยุโรปเรื่องของการก่อการร้ายนี้ นี่
อืม
มองไปลึกๆอีกทีเนี่ยเขาบอกทำไมไปเกิดที่เบลเยียมแค่เป็นสัญลักษณ์ของ ที่ตั้งสหภาพยุโรปหรือว่าเป็นเพราะอะไรแน่ก็บอกจริงๆแล้วในเบลเยียมเนี่ยมันมีปัญหาภายในของเขาเองอยู่ก็คือ
อืม
เบลเยียมเนี่ยมีคนเชื้อชาติเนี่ยฝรั่งเศสกับดัตช์เนี่ยอยู่ปนเปกันอยู่แล้วสองชาตินี้เนี่ยก็จะ มีบทบาทความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของระบบการเมืองการปกครองแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจในเบลเยียมแล้วสองชนชาตินี้ก็เผอิญว่าตอนนี้มีความขัดแย้งกันอยู่เหมือนกันระหว่างที่จะอยู่ร่วมกันในสังคม
อืม
ก็เลยทำให้เกิดการ แตกแยกกันในเบลเยียมเกิดขึ้นขณะเดียวกันเนี่ยเบลเยียมก็กลายเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผู้อพยพเนี่ยจากสงครามในตะวันออกกลางเนี่ยอพยพเข้าไปอยู่ในนั้นเนี่ย
อืม
เป็นการสะสมตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ในขณะที่เศรษฐกิจของเบลเยียมเองก็ย่ำแย่ลงไปแบบนั้นเพราะฉะนั้นเขาบอกว่านี่คือบ่อกเกิดของเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นว่า อาจจะไม่ใช่เพราะว่าเรื่องของการก่อการร้าย โดยเฉพาะอย่างเดียวอาจจะมีเหตุผลในเรื่องของปัญหาภายในของเบลเยียมเกิดขึ้นเองด้วยค่ะ
อืมเป็นข้อ สังเกตที่น่าสนใจนะครับ ทีนี้ผมกลับมาเรื่อง Brexit อีกครั้งหนึ่งนะครับหรือว่า British Exit นะฮะหรือว่า เป็นคำแสลงนะฮะที่ ออกมาแคมเปญนะฮะว่าให้อังกฤษเนี่ยออกจากสหภาพยุโรปนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยนายเดวิดแคมเมรอนหรือว่านายกรัฐมนตรีของอังกฤษเนี่ยช่วงที่ผ่านมาก็ทำงานหนักเหมือนกันนะ
ค่ะ
ไปเจรจากับพวกเจ้าหน้าที่ของ EU เพื่อที่จะให้เงื่อนไขหรือว่าสิทธิพิเศษสำหรับอังกฤษที่จะอยู่ในสหภาพยุโรปต่อไปไม่รู้เหมือนกันนะทำไมอังกฤษถึงเส้นใหญ่นะ
อืม ค่ะ
ผมไม่เห็นประเทศกรีซหรือว่าโปรตุเกสเนี่ยจะมีเส้นแบบนี้เลยนะฮะแต่ว่านายเดวิดแคมเมรอนเนี่ยสามารถไป เจรจาหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ภาระ refugee ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎระเบียบของทางด้านการเงินอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ย หลังจากเจรจาเสร็จเนี่ยเขากลับมาบ้านก็ ออกแคมเปญนะครับบอกว่าโอเค
ค่ะ
ให้คนอังกฤษโหวต yes
อืม
นะเพื่อจะอยู่ต่อในสหภาพยุโรปเพราะว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยมันดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับเราแต่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่านายเดวิดคาเมรอนเนี่ยทำเป็นไขสื่อหรือเปล่า
ค่ะ อืม
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยผมมองนะฮะดูลึกๆแล้วเนี่ย อังกฤษเนี่ยกับยุโรปเนี่ยไม่ค่อยจะชอบกันนะฮะ อังกฤษเนี่ยไม่ต้องการอยู่ในคอกของ EU อันเห็นได้จากประการแรกก็คืออังกฤษยังคงรักษาเงินปอนด์อยู่นะ
ค่ะ
ไม่ได้ยกเลิกเงินปอนด์แล้วก็เข้าไปร่วมในเขตเศรษฐกิจยูโรเหมือนประเทศอื่นๆนะฮะอีก 17-18 ประเทศไม่ว่าจะเป็นเยอรมันฝรั่งเศส อิตาลีเอ่ยนะฮะหรือว่าสเปนที่ยกเลิกเงินสกุลของตัวเองแล้วไปใช้เงินสกุลร่วมยูโร อันนั้นประการแรกนะฮะ
ค่ะ
ประการที่2ก็คืออังกฤษเนี่ยไม่ใช้นโยบาย เสรี วีซ่าเชงเก้นเหมือนกับประเทศอื่นๆนะฮะยังคง
อืม
ขอควบคุมนะครับเรื่อง immigration อยู่ใครจะเข้าอังกฤษต้องขอวีซ่าที่สถานทูตอังกฤษเท่านั้นนะครับจะใช้วีซ่าเชงเก้นแล้วก็เข้าได้ทุกๆประเทศในสหภาพยุโรปเนี่ยอังกฤษเนี่ยไม่ยอมนะฮะ แล้วก็ถ้าหากว่าอังกฤษเนี่ยยังคงอยู่ในสหภาพยุโรปต่อไปเนี่ยผมก็มองอย่างนี้นะฮะว่า อาจจะ สู้ เยอรมันหรือว่าจะสู้ฝรั่งเศสได้หรือเปล่าเพราะว่า2ประเทศนี้เนี่ย
อืม
จับมือกันนะ
ค่ะ
ในระดับหนึ่งนะครับอาจจะไม่เหนียวแน่นมากแต่ก็จับมือกันนะครับเพื่อที่จะคานอังกฤษ นะครับ
อืม
ดูเหมือนว่าเนี่ยอังกฤษเยอรมันฝรั่งเศสจะเป็นสามก๊กนะ
ค่ะ <chuckles>
อยู่ในสหภาพยุโรปอยู่นะฮะอังกฤษกลายเป็น พูดง่ายว่าหมาหัวเน่านะครับที่อยู่ข้างนอกเพราะว่าอยู่เกาะนี่แล้วก็ทำตัวไม่ได้ทำตัวเป็นส่วนหนึ่งของทวีปยุโรปมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะฮะ
ค่ะ
ด้วยเหตุนี้เนี่ย ผม พยายามที่จะวิเคราะห์หรือว่ามองไปข้างหน้านะฮะว่าผลกระทบจะเป็นอย่างไรถ้าหากว่าคนอังกฤษเนี่ยโหวต no เพื่อออกจาก
อืม
EU ผมว่านะฮะ EU เนี่ยหรือว่า เป็น สัญลักษณ์ของความพยายาม ที่จะรวม ทั้งทวีปเนี่ยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
จะ สะเทือนไปถึงรากเลยทีเดียว สิ่งที่ตามมาก็คือถ้าอังกฤษออกเนี่ยหลายๆประเทศ อาจจะเห็นเป็นตัวอย่างนะขอลาออกมั่ง
ค่ะ อืม
เอาอย่างนี้เถอะโห EU ยูโรเนี่ยอาจจะล่มสลายได้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าประเทศหลักๆใหญ่ๆนะไม่ว่าจะเป็นเยอรมันหรือว่าฝรั่งเศสอ้าว อังกฤษออกแล้วขอออกมั่งเนี่ยในกรณีนั้นเนี่ย
ค่ะ
สหภาพยุโรปเนี่ยอาจจะล่มสลายได้ทีนี้ แต่มันมีอีก scenario หนึ่งหรือว่ามีอีก เหตุการณ์หรือว่าความเป็นไปได้อีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าอังกฤษออกเยอรมันแล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ยยิ่งจะต้องจับมือกันแน่นขึ้นเพื่อ รวบรวมยุโรปให้กลายเป็นสหรัฐแห่งยุโรปเหมือนกับสหรัฐแห่งอเมริกานะ
อืม
โดยที่ประเทศต่างๆทั้งหลายเนี่ยจะต้องยอม ละทิ้งอำนาจอธิปไตยละทิ้งความเป็นประเทศ ไปใช้ 1 เงินสกุลยูโรร่วม 2 ไปใช้ นโยบายทางด้านการเงินทุกอย่างร่วมกันไปใช้นโยบาย Banking Union ร่วมกันทางแบงก์ไปใช้นโยบายทางด้านการคลังร่วมภาษีที่เก็บต้องเอาไปให้บรัสเซลหรือว่าสภาของยุโรปกำหนดนะครับในการใช้จ่าย ด้วยต้องทำอย่างเงี้ยนะยุโรปเนี่ยถึงจะอยู่ได้หรือว่าที่จะพอที่จะแข่งขันกันได้เพราะฉะนั้นเองรูปการอันนี้เนี่ยมัน ก็สำหรับบางประเทศเล็กๆเนี่ยมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
ค่ะ
คืออยู่ไปนี่ก็ตายหรือว่าออกมาเนี่ย ก็ตายเหมือนกันนะฮะทีนี้เหตุการณ์บรัสเซล911เนี่ยดูเหมือนว่าจะนอกจากเรื่องไอซิสนะผมมองว่าอาจจะเป็นการจุดกระแสหรือเปล่านะครับให้ยุโรปเนี่ย มี ความพยายามนะครับที่จะรวบรวมกันให้ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกลายเป็นสหรัฐแห่งยุโรปหรือเปล่า
อืม อันนี้นี่รู้สึกว่า มันอาจจะค่อนข้างขัดแย้งกับความเป็นจริงนะคุณทนงคือมีการเสนอไอเดียกันขึ้นมาก็จริงว่า United States of Europe เนี่ยกับ United States of America เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมือนกัน
อืม อืม
นะคะเพราะว่ายุโรปเนี่ยถ้าหมายถึงว่าจะต้องร่วมกันอย่างที่คุณทนงพูดถึงเนี่ยไม่ใช่ร่วมกันแค่เฉพาะสิ่งที่ดีๆนะสิ่งที่เลวร้ายวิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะต้องมารวมกันเนี่ยถามว่าคนเยอรมันจะยอมรับไหมที่จะเอาวิกฤตหนี้ของกรีซวิกฤตหนี้ของกลุ่มพิกซ์นี่เข้ามาอยู่เป็นวิกฤตหนี้ของเยอรมันด้วยเขาจะยอมไหมนะคะหรือว่า ส่วนของสเปนเนี่ยซึ่งเขามีธรรมชาติของความ สนุกสนานในส่วนของประชากรเขาเนี่ยแล้วจะต้องมาเคร่งเครียดแล้วก็ถูกรัดเข็มขัดเนี่ยอย่างที่คนเยอรมันทำเนี่ยเขาจะยอมไหม
อืม
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนั่นหมายถึงว่านอกจากเรื่องของการเมืองการเงินการคลังสังคมที่ต้องรวมกันแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้เท่าไหร่ในภาวะแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าการรวมกันเนี่ยอาจจะรวมกันแบบหลวมๆอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ย
อืม
มันก็อาจจะยังทำให้เรื่องของวิกฤตหนี้ยุโรปเนี่ยไม่จบไม่สิ้นเหมือนกัน
อืม
แล้วยิ่งถ้ามีภาวะการก่อการร้ายขึ้นมาเนี่ยเกิดขึ้นแล้วเนี่ยยุโรปยิ่งจะลำบากมากขึ้นซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่แก้กันง่ายๆแล้วล่ะคุณทนงไม่ว่าสูตรอะไรเข้ามาเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าภาวะวิกฤตเนี่ยกำลังเกิดขึ้นอยู่ในยุโรปที่พอพูดถึงเรื่องของฝรั่งของเรื่องอังกฤษเนี่ย
อืม
มันก็มีภาพอันหนึ่งที่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันสะท้อนถึงอะไรคุณทนงพูดถึงบอกว่า ถ้าอังกฤษเนี่ยจะมีการโหวตประชามติเนี่ยโดยถือวันที่ 23 มิถุนายนเนี่ยโดยถือเอาเรื่องกรณีก่อการร้ายระเบิดก่อการร้าย ในเบลเยียมในบรัสเซลส์เนี่ยเป็นสาเหตุในการที่จะออกจากสหภาพยุโรปแล้วเนี่ย
อืม
แต่ว่าพอไปดูเข้าจริงๆเนี่ยกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยค่าเงินปอนด์เนี่ยกลับดิ่งลงนะแทนที่ค่าเงินปอนด์จะแข็งขึ้นถ้าหากว่ามันจะเป็นสาเหตุที่ทำให้
ครับ
Brexit เนี่ยเกิดขึ้นได้จริงเนี่ยค่าเงินปอนด์ก็น่าจะแข็งขึ้นกลายเป็นว่าเงินปอนด์เนี่ยอ่อนค่าลงเหลืออยู่ประมาณ 1.40 ถึง 1.41 ดอลลาร์ ต่อปอนด์
อืม
ในขณะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าสังเกตดูเนี่ยลองไปไล่ดูปรากฏว่าเงินปอนด์เนี่ย เคยมีค่าแข็งสุดเลยเนี่ยเมื่อประมาณปีสักเดือนกรกฎาคม 2014 เงินปอนด์ตอนนั้นเนี่ยไปอยู่ที่ 1.71 ถึง 1.72 ดอลลาร์ต่อปอนด์เพราะฉะนั้นแสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยข่าวตอนนี้ก็ค่อนข้างสับสนแล้วก็เรื่องของการเงินเองเนี่ยก็มีความสับสนแล้วก็มีความผันผวนอยู่ในตัวของมันเองเนี่ยเนื่องจากวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้
อืม
คน นักลงทุนทั่วไปเนี่ยงงเหมือนกันว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นและปัจจัยอะไรที่ทำให้ตลาดการเงินอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยมันเกิดความผันผวนมากมายขนาดนี้
อืม
นะคะ
ครับ คือในช่วงที่มีการก่อการร้ายที่บรัสเซลส์นะครับประธานาธิบดีบารักโอบามาเนี่ยอยู่ในระหว่างการเยือนคิวบาอย่างเป็นทางการพอดีนะฮะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นการเยือนครั้งประวัติศาสตร์เลยเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยตัดสัมพันธ์กับคิวบามาตั้ง50ปีแล้ว
อืม
โอบามาก็เลยถือโอกาสนะครับ แถลงข่าวนะครับแสดงจุดยืนเกี่ยวกับเรื่องการก่อการร้ายที่บรัสเซลส์ครั้งนี้นะครับด้วยการพูดว่า ด้วยการประณามก่อนนะครับประณามการก่อการร้ายครั้งนี้แล้วก็
ค่ะ
เรียกร้องให้ชาวโลกเนี่ย ร่วมมือกันนะครับในการ ต่อต้านการ ก่อการร้ายนะครับแล้วก็ ให้คำมั่นนะครับว่าสหรัฐอเมริกาจะยืนอยู่เคียงข้างเบลเยียม
อืม
แล้วก็ยุโรปนะครับ
ค่ะ
ในการต่อต้านการก่อการร้ายในครั้งนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับโอบามาบอกว่าขณะนี้สหรัฐอเมริกา กำลังมีความร่วมมือกับ60ประเทศทั่วโลกนะ
ค่ะ
ในการทำสงครามต่อต้าน พวกไอซิสหรือว่า กลุ่มก่อการร้ายนี้นะครับ แต่ประเด็นนะฮะที่ผมอยากจะหยิบยกในช่วงนี้ต่อไปขยายความต่อไปเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ยังคาใจหลายคนอยู่นะ
ค่ะ
ก็คือสถานภาพของไอซิสปัจจุบัน
อืม
ไอซิสเนี่ยปัจจุบันเนี่ยไม่ได้เข้มแข็งเหมือนไอซิสเมื่อปีที่แล้วก่อนที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินจะยกทัพรัสเซียนะครับเข้ามาช่วยรัฐบาลบาซาอัลอาซาดนะครับ
ค่ะ
ในการรบกับไอซิสในซีเรียนะครับรวมทั้งใน อิรักด้วยนะครับก็มีสงครามเกิดขึ้นปรากฏว่าในช่วง5เดือนที่ผ่านมาเนี่ยฮะ ไอซิสเนี่ยอ่อนกำลังลงมากเลยคุณวัชรา
อืม
จากเดิมเนี่ยที่เคยโอ้โหข่าว CNN คงจำได้ใช่ไหม
ค่ะ
ตัดคอคนเป็นว่าเล่นนะฮะเผาคนเป็นๆนะฮะเป็นว่าเล่นแต่ตอนนี้เนี่ย มีข่าวว่าทางด้านโครงสร้างพื้นฐานหรือว่า infrastructure หรือว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ เครือข่าย network โรงงาน ผลิตอาวุธ
ค่ะ
สถานที่ฝึกนักรบ ถูกรัสเซีย กับกองทัพซีเรียรวมทั้งกองทัพชีอะห์ของอิหร่านเนี่ยถล่มจนย่อยยับมากเลยนะฮะจะทำให้
อืม ค่ะ
พื้นที่ที่ไอซิสเนี่ยครอบครองอยู่ในซีเรียเนี่ยลดน้อยลงไปมากเลยนะฮะคงเหลืออยู่เฉพาะทางด้านภาคตะวันออกของซีเรียเท่านั้นเองนะฮะไม่ได้คุกคามซีเรียเหมือนเดิมทำให้ ปูตินวางใจในระดับหนึ่งเนี่ยคือสามารถที่จะถอนกำลังหลักออกจากซีเรียได้เพื่อที่จะให้ แผนสันติภาพของซีเรียดำเนินไปได้ในกรอบของ UN ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทีนี้ในเมื่อไอซิสเสียท่าแบบนี้ ทำไมคำถามที่ผมถามนะ
อืม
ทำไมไอซิสไม่ไปก่อการร้ายในรัสเซีย
ค่ะ
ทำไมไม่ไปก่อการร้ายในอิหร่าน ทำไมไม่ก่อการร้ายกับพันธมิตรของรัสเซียเนี่ยที่มีส่วนนะครับทำให้ไอซิสพ่ายแพ้แบบนี้
อืม
แต่ไอซิสไปก่อการร้ายที่ฝรั่งเศสกับไปก่อการร้ายที่ กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียม
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเวลา สมมติว่าเราเอาใจเราเข้าไปในไอซิสนะ
ค่ะ
เวลาไอซิสกำลังพลาดพลั้งเนี่ยไอซิสจำเป็นต้องหาพันธมิตรจริงหรือเปล่า
อืม
เป็นไปได้ยังไงที่ไอซิสเนี่ย ที่ผ่านมาที่เราประเมินมาเราคุยกันมาตลอดเนี่ย
ค่ะ
โอเคเป็นผู้ก่อการร้ายที่ต้องการสร้างอิสลามใช่ไหม โดยใช้ดินแดนของ อิรักแล้วก็ซีเรียแต่ว่าจะเป็นรัฐอิสลามนั้นได้ ต้องเป็นที่ยอมรับของนานาชาติใช่ป่ะ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าไอซิสไม่ได้พยายามทำอะไรที่จะเอาใจนานาชาติเลยนะก่อการร้ายอย่างเดียวเนี่ย
ค่ะ
แล้วเอาเงินมาจากไหนแล้วก็มันจะอยู่ไปแล้วมันจะทำอะไรได้ยังไงบ้างเนี่ยก็เห็นแล้วมันก็สับสนนะ
ค่ะ
ภาพที่มันออกมาหรือว่า ไอซิสเนี่ยมียุทธศาสตร์จริงหรือเปล่าหรือว่าไอซิสกำลังทำงานให้กับใครหรือว่าไอซิสนี่ไม่รู้เหนือรู้ใต้ไอซิสรู้อยู่อย่างเดียวเนี่ยก็คือการไปพลีชีพไป
อืม
bomb หรือว่าการไปตัดคอคนหรือว่าการไปเผาคนทั้งเป็นโดยที่
ค่ะ
ยุทธศาสตร์ที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ทำให้ไอซิสเนี่ย ขยายตัวได้เลยนะครับมีแต่จะ
อืม
อ่อนเปลี้ยหรือว่าถูกกำจัดไปแต่ก็ยังคงก่อการร้ายอย่างนี้อยู่ดี
ค่ะ มีประเด็นน่าสนใจเหมือนกันที่สืบเนื่องมาจากสำนักข่าว AP ที่พูดถึงบอกว่า ทำไมกลุ่ม หัวรุนแรงเนี่ยของไอซิสเนี่ย ถึงได้ ออกจาก ซีเรียไปใน ก่อการร้ายเนี่ยในบรัสเซลส์ที่ล่าสุดเนี่ยแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีฝรั่งเศสเนี่ยเกิดขึ้นเขาบอกว่าเป็นเพราะว่า ไอซิสเนี่ยสูญเสียพื้นที่การครอบครองในซีเรียแล้วก็เรื่องของอิรักที่พ่ายแพ้ไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้คนเหล่านี้เนี่ยเข้าไปเพื่อที่จะต้องการที่จะโจมตียุโรป ที่ อยู่ทางด้านฝั่งตะวันตกเนี่ยเป็นสำคัญ อย่างที่คุณทนงพูดถึงก็น่าสนใจเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมรัสเซียเป็นผู้ที่โจมตีไอซิสแต่ทำไมกลุ่มไอซิสไม่กล้าเข้าไปทำลายรัสเซียล่ะแม้กระทั่งในเยอรมันเองเนี่ยก็ไม่มีข่าวรุนแรงถึงนอกจากก่อนหน้านี้มีเรื่องของระเบิดเล็กๆจุดหนึ่งเนี่ยก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ข่าวก็เงียบไปไม่มีกระแสใหญ่เกิดขึ้นนอกจากมา เกิดขึ้นที่ เบลเยียมแล้วก็ซึ่งต่อเนื่องมาจากกรณีของฝรั่งเศสเมื่อวันที่แถวๆเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนี้เองเพราะฉะนั้นเขาก็เลยงงว่าจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มไอซิสตอนนี้เนี่ย คือ สาเหตุหลักของการก่อปัญหาจริงๆหรือเปล่าแล้วสงครามก่อการร้ายเนี่ยกำลังเกิดขึ้นในยุโรปเนี่ย ขยายวงมากขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่าคุณทนงคิดว่ามันจะเกิดสงครามก่อการร้ายในยุโรปได้จริงหรือเปล่า
อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับเพราะอย่างที่บอกนะครับเพราะว่าขณะนี้ยุโรปเนี่ยมองตัวเองว่าอยู่ในภาวะสงครามแล้วเราจะต้องดู มาตรการทางด้านความมั่นคงหรือว่ามาตรการทางด้านการทหารของ ยุโรปต่อไปโดยเฉพาะยิ่งเนโตว่าจะมีมาตรการอย่างไรออกมาจัดการกับไอซิสจะมีการทำสงครามกับไอซิสหรือเปล่านะครับและก็ ถ้ามีการทำสงครามกับไอซิสนั้นอยู่ที่ไหนแห่งหนตำบลใดขณะนี้มีความพยายามที่จะชี้ช่องนะครับว่า
ค่ะ
ไอซิสอยู่ในรักกา ซึ่งเป็นเมืองโบราณ
ค่ะ
เมืองสำคัญนะครับของซีเรียแล้วก็ไอซิสเนี่ยอุปโลกเอาเมืองรักกาเนี่ย
อืม
เป็นเมืองหลวงของตัวเอง ขณะนี้ อุณหภูมิหรือว่าความขัดแย้งในซีเรียเนี่ยลดลงไประดับหนึ่งลดลงไปมากเพราะว่า
ค่ะ
มีการเจรจาเรื่อง แผนสันติภาพในกรอบของ UN อย่างที่ผมได้เล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังนะฮะ ทีนี้ถ้าหากว่า ยุโรปเกิดหน้ามืดขึ้นมาบอกว่าต้องทำสงครามถล่มไอซิสให้ราบคาบเนี่ยเกิดประกาศว่าจะต้องส่งกองทัพเข้าไปกวาดล้างไอซิสในรักคา ในขณะที่รัสเซียเนี่ยยังคงคุมซีเรียอยู่นะอย่าลืมนะฮะรัสเซียยังคง มีฐานทัพอากาศนะครับอยู่ใน จังหวัดรัฐทาเคียอยู่บริเวณนั้นฮะรวมทั้งมี กองทัพเรืออยู่ในฐานทัพเรือที่เมืองทาทุสอยู่นะฮะ
ค่ะ
ในซีเรียอยู่ มีขีปนาวุธ S-400 ซึ่ง พูดง่ายๆว่า สามารถยิงเครื่องบินรบทุกลำที่เข้าไปในดินแดนซีเรียหรือว่าเข้าไปในอยู่ในรัศมีการยิงเนี่ย ได้หมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันจะทำให้ปัญหาของซีเรียหรือว่าตอนออกกลางเนี่ย
อืม
มีความขัดแย้งหรือว่าความ สลับซับซ้อนมากยิ่งขึ้นเพราะว่า
ค่ะ
คนยุโรปอาจจะต้องก็คงคาดหวังนะฮะว่ารัฐบาลจะต้องทำอะไร
อืม
รัฐบาลของยุโรปทั้งหมดเนี่ยก็คือสหภาพยุโรปนะครับ
ค่ะ
รัฐบาลสหภาพยุโรปก็อยู่ภายใต้แรงกดดันจะต้องทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้
อืม
จะเข้าทางสหรัฐอเมริกาหรือไม่เพราะสหรัฐอเมริกาก็ต้องการทำสงคราม ใน ตะวันออกกลางต่อไปอยู่แล้วเพื่อที่จะลดอิทธิพลของอิหร่านแล้วก็ของทางด้านรัสเซียด้วยทำให้เนี่ยผมมองเห็นว่า
ค่ะ
ความขัดแย้งของโลกเราเนี่ยเข้าสู่อีกระดับหนึ่งแล้วนะมันถลำลึกลงไปอีกแล้วนะคุณวัชรา
ค่ะ ใช่ค่ะก็คงเป็นอย่างที่คุณทนงพูดว่าความขัดแย้งหรือว่าภาวะสงครามเกี่ยวกับก่อการร้ายเนี่ยจะ ลึกแล้วก็กว้างมากขึ้นแต่ก็มีเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันว่าภายใต้สถานการณ์แบบนี้เนี่ย ผลประโยชน์ที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของยุโรปเนี่ยยังมีอยู่หรือเปล่าเพราะว่าข่าวที่ออกมาก็คือว่ามีรายงาน เขาบอกว่า ตุรกีเนี่ยเตือนมาทางเบลเยียมด้วยซ้ำว่าอาจจะอยู่ในกลุ่มเป้าหมายที่จะถูกโจมตีก่อนหน้านี้แต่ทำไมเบลเยียมถึงไม่เชื่อแล้วก็การ แผนปฏิบัติเพื่อรับมือก่อการร้ายถึงได้ละหลวมจนกระทั่งเกิดระเบิดขึ้นมาครั้งนี้เพราะฉะนั้นแสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วในกลุ่ม ของยุโรปหรือยูโรเนี่ยอาจจะมีผลประโยชน์ที่ขัดแย้งกันอยู่แล้วก็จริงๆแล้วก็คือว่าความน่าเชื่อถือ ที่มีต่อกันเนี่ยความไว้วางใจที่มีต่อกันเนี่ยอาจจะอยู่ในภาวะที่เปราะบางด้วยหรือเปล่า
ครับ ก็ต้องจับตาดู ต่อไปนะครับ มองไปข้างหน้านะครับสำหรับ เรื่องราวที่เราได้คุยท่านผู้ฟังได้ทราบในวันนี้นะครับประเด็นหลักที่ได้หยิบขึ้นมาคือ 1. การก่อการร้ายบรัสเซล911เนี่ยจะทำให้คนอังกฤษเนี่ยโหวตนะครับ no ในประชามติเพื่อที่จะออกจากสหภาพยุโรปหรือเปล่าประการที่2นะครับ ยุโรปอยู่ภาวะสงครามทางประชาชนคาดหวังให้รัฐบาลต้องทำอะไรบางอย่างและก็รัฐบาลของสหภาพยุโรปนะครับ จะต้องมีมาตรการทางด้านการทหารอะไรออกมาหรือเปล่าและก็จะทำให้สถานการณ์ในซีเรียในตะวันออกกลางเนี่ยมีความขัดแย้งหรือว่ามี ความปั่นป่วนวุ่นวายเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นหรือไม่นะครับสำหรับวันนี้รายการ โลกใหม่ New World เวลาหมดลงแล้วนะครับพบกับผมและคุณวัชราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทางมิติข่าว 90.5 สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย